ผู้ชายทนงผู้หญิงก็หลงขนอง ต่างฝ่ายต่างจ้องจู่โจม ผู้หญิงกระหายผู้ชายเลยโหม ปีปนหมดแล้วปมผีปัน พอเลยจากปมผีปัน มันลุกไล่ไปถึงลานย่าลาบ ได้ท่าลอยคอลงบ่อละครับไอ้หนุ่มขยี้ ขยับขยัน
ร้องกลอนให้ดีๆ แบบกลอนให้มีสาระอะไรเงี้ยแม่ชอบจังเลยลิเกร้องเนี่ย
เอาแบบกลอนที่มีคติสอนใจ
เออเข้าท่าเข้าท่า
ดีไหม
เอา
คติสอนใจเลยนะ
เออคติมีคติหน่อย
ในภาคบันเทิงเริงฤทัยกระผมวอนไหว้คารวะ เป็นศิลปินนำศิลปะ มาสร้างพันธะฝากท่าน
เออเออ
ขอเตือนสาวน้อยยืนนั่ง สาวเอ๋ยจงฟังทางนี้ ของดีเนียนนวลเราสมควรตนี อย่าไปปล่อยให้เขาบีสะบัน ชายใดใจหนักเขารักเราแน่ไปสิพ่อแม่เรามี ทำตามลักษณะประเพณี เงินทองพอมีพอมัน แต่ถ้ายังเล็ก แล้วอย่าไปริ ไม่ใช่ตำหนิฟังหน่อย อย่าเนียนัว มีผัวแต่น้อยเพราะยังไม่ค่อยเข้าคัน ผู้หญิงรุ่นใหญ่ๆสมัยคุณยายคุณย่าอายุสิบสี่สิบห้าสิบหก ยังแก้ผ้าอาบน้ำเหมือนทารกไม่ใช่เอาเรื่องตลกร้องลั่น
เข้าท่า
แต่ว่าผู้หญิงในสมัยนี้ อายุแค่สิบสี่สิบสาม ลูกเกาะเป็นกลุ่มทั้งจุงทั้งอุ้มเป็นกล้ามนั่นเกิดจากกามเกินกลั้น ผู้หญิงรักสนุก ยุคนี้ เห็นพ่อแม่ไม่ค่อยมีความหมาย ทั้งห้าวทั้งหานลั่นเหลือหลาย เละเหลวเลวร้ายดื้อรั้น พ่อแม่รู้ท่าบอกลูกเอ๋ยอย่าไปเที่ยวผู้ชายคนนี้อย่าเชียวมึงจะช้ำ ลูกสาวกลับจองหองบอกแกไม่ต้องมาห้าม จะช้ำหรือไม่ช้ำช่างฉัน
เออ
ชวนหนุ่มเที่ยวสองต่อสอง พ่อพ่อแม่ตามงองโลบมุม แล้วไปนอนลอยหน้าทายท้ายหนุ่ม ถวายเนื้อนุ่มเสียที่นั่น
เฮ้ยเข้าท่าเว้ยเข้าท่าเว้ยสมัยนี้มันดียัง
หญิงใจ ใจใช้สิทธิ์ผิดศีล ขี้มักไม่เลือกกลางดินกลางทรายถ้าหน้าแดงหน้าดำมันทำกันได้ฟ้าดินมันก็ไม่อายอาจอัน ผู้ชายทนงผู้หญิงก็หลงขนอง ต่างฝ่ายต่างจ้องจู่โจม ผู้หญิงกระหายผู้ชายเลยโหม ปีปนหมดแล้วปมผีปัน พอเลยจากปมผีปัน มันลุกไล่ไปถึงลานย่าลาบ ได้ท่าลอยคอลงบ่อละครับไอ้หนุ่มขยี้ ขยับขยัน ได้ผัวดีที่เขามีอุดมเขาได้แล้วเขาก็ชมเชิดชู ผัวประเภทชอบหลอกนอกลู่ ไม่ยอมเป็นคู่เคียงขวัญ ได้ผัวใจแคบนอกคลอก พอเบื่อมันก็หลอกเอาไปขาย น้ำตาต้องเรียเมื่อกลายเป็นเมียอะไร เพราะผัวไม่หมายมุ่งมัน ผู้ชายที่มีเมียมากแล้วยังอยากจะมี อย่าไปเชื่อหีแม่มัน เอ้ยเขาท่าเว้ย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง RightComedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า